When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
ไม่ต้องออกเสียงสองในหลักสิบออกเสียงยี่นอกนั้นก็เป็นไปตามกติกาทั้งหมดเลย ถูกไหมคะ อ่านออกตัวเลขแทนปริมาณเป็น แล้วก็มาเรียนการดำเนินการบวกลบคูณหาร มีข้อตกลงตามเงื่อนไข บวกลบคูณหาร จะไปวุ่นวายหน่อยก็คือคูณกับหารที่จะต้องมีพื้นฐานสูตรการคูณมาช่วย ซึ่งตรงนี้นักเรียนรู้หมดแล้ว ส่วนบทวิเคราะห์ต่างๆในเรื่องสมบัติของจำนวน นะมีลักษณะของโจทย์ต้องแก้ปัญหา ซึ่งเหล่านี้ทั้งหมดมันจะผูกเกี่ยวข้องกับชีวิตของนักเรียน ใช้เงินไปเท่าไหร่ซื้อของเท่าไหร่เตรียมเงินเท่าไหร่ โจทย์ก็จะอยู่แค่นี้ สังเกตเห็นว่าโจทย์มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ จะเกิดปัญหาก็ต่อเมื่อของมีเท่านี้คนมันเยอะแบ่งไม่พอมั่ง แต่ต้องการจะแบ่ง แต่ต้องการจะแบ่งก็เกิดปัญหาเรื่องการหารไม่ลงตัว การแบ่งอย่างไรจะใช้ตัวเลขอะไรมาวางเพื่อจะแสดงปริมาณเท่านั้นอ่ะเช่นมีขนมอยู่หนึ่งถาดจะต้องแบ่งออก ย่อยๆๆๆๆเหมือนในโฆษณามีอยู่โฆษณาหนึ่ง ที่บอกว่ามีขนมแล้วก็แบ่งกันไม่พอแล้วก็มี มีเด็กอยู่คนหนึ่งมาคิดออกแบ่ง แบ่งขนมชิ้นนั้นออกเป็น ครึ่งได้ แล้วก็แบ่งให้เพื่อนที่ไม่ได้ของ ถูกไหมคะเป็นลักษณะของการแสดงอาการว่าแก้ปัญหาว่าจะเกิดทำยังไงมันถึงจะได้ แต่ถ้าเราเรียนโตแล้วเนี่ยผลที่ออกมาปุ๊บเราต้องแบ่งให้มันเท่าๆกัน เดี๋ยวคนนั้นว่าไม่ได้คนนี้ว่าไม่ได้คนนั้นไม่พอก็เลยต้องมีอาการ มาเรียนกันว่าแบ่งอย่างไรมันจึงจะได้ออกมาเท่าๆกัน ที่แน่นอนมันแบ่งออกมาไม่ได้เป็นจำนวนชิ้นเช่น ถ้าเป็นส้มก็แบ่งไม่ได้มาเท่านี้ผลเท่านั้นผล อาจจะมีการแบ่งครึ่งแบ่งออกเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่แบ่งออกเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม ก็เริ่มมีเศษส่วน นะคะ ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มตอนนี้แหละ ที่นักเรียนจะเรียนจำนวนที่ใช้ตัวเลขเดิมมาจัดแต่งใหม่ ใช้สัญลักษณ์เดิม แต่ว่าตัวเลขเริ่มมีการขยายมากขึ้น ถามว่านักเรียนเรียนตอนนี้รู้เรื่องไหมก็จะรู้เรื่อง เพราะครูบอกว่า สิ่งที่จะมองในเรื่องของจำนวนลบ ใกล้ตัวนักเรียนมากที่สุดเลยคือเรื่องของเงิน แล้วก็เป็นหนี้ ใกล้ตัวมากที่สุดเลยเรื่องจำนวนลบเนี่ย แล้วถามว่าภาษาแบบนี้เนี่ย ในครอบครัวเราชอบใช้ไหมยังชอบใช้ด้วยคุณแม่ก็จะชอบใช้โอ้ยเดือนนี้ติดลบ มีภาระเยอะ เดี๋ยวงานศพเพื่อนเดี๋ยวงาน แต่งงานลูกเดี๋ยวหลายเรื่อง เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นว่ามีเงินส่วนที่จะต้องใช้จ่าย คุณแม่ก็อาจจะใช้ภาษาเดือนนี้ติดลบเยอะภาระสังคมหลายอย่าง อย่างนี้เราก็จะได้ยินคำพูดอย่างนี้เหมือนเราก็เหมือนกันนะคะครูเคยยกตัวอย่างว่าในกรณีที่นักเรียนได้เงินเป็นรายสัปดาห์บางคนก็ต้องทำบัญชีตัวเองถูกไหมคะ ถ้าสมมุติคนที่ได้เป็นรายวันนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเย็นกลับบ้านหมดพอดีกักไว้เฉพาะคนที่เกิดปัญหาต้องเดินทางโดยต้องเสียสตังค่ารถเดินทาง แต่บางคนไม่ต้อง กินหมดเกลี้ยง เรียบ อ่าอย่างนั้นยังดีบางคนไม่เอาสร้างนิสัย จะกินจะเหลือแค่นี้แต่สุดท้ายที่อยากจะกินมันราคาสูงกว่าเงินมี เป็นหนี้ <laughs> ยืมเพื่อนก่อน นะคะ การแก้ปัญหาจะมีหลายอย่างบางคนไม่ได้ยืมเพื่อนก่อนแต่ว่า ลงทุนซื้อด้วยกัน ไปชวนเพื่อนมาซื้อด้วยกัน แล้วก็แบ่งขนมนั้น ออก ก็แสดงว่าใช้พอดีแต่ว่ามีการมาหุ้นกัน เป็นการแก้ปัญหาเหมือนกันเพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์เนี่ยจะถามว่า เพราะว่าก่อนจะเข้าสอนเนี่ยมีนักเรียนบอกมันยากที่สุดเลยค่ะ ครูก็เลยบอกมันง่ายที่สุดเลยค่ะ สาเหตุที่มันง่ายที่สุดเพราะมันเรียนอยู่ตรงเนี้ย คุณก็จะเรียนอยู่ตรงเนี้ย รู้จักตัวเลขแล้วก็บวกลบคูณหารรู้จักตัวเลขก็บวกลบคูณหาร รู้จักตัวเลขอะไรมาก็มาจับบวกลบคูณหารอยู่แค่เนี้ย ถูกไหมคะไม่ได้ไปไหนเลยนะ นะเพราะฉะนั้นมันเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างจะบริสุทธิ์ ค่อนข้างจะบริสุทธิ์ใช้กฎกติกาของคณิตศาสตร์มาแก้ปัญหาของมัน ถูกไหมคะมีกฎกติกาข้อตกลงในคณิตศาสตร์แล้วก็นำสิ่งนั้นแหละมาแก้ปัญหาของมัน เอาครูกลับมานะ พอจะ มองเห็นว่าเราเรียนอะไรไปถ้าได้ทบทวน แต่สิ่งที่สำคัญในคณิตศาสตร์ที่นักเรียนบอกว่าเกิดปัญหาก็คือพื้นฐาน เพราะอะไรเพราะมันเรียนอยู่ตรงนี้ถ้าเก่ามันไม่รู้เรื่องมันเรียนเหมือนเรียนของเก่าใหม่ มันไม่รู้เรื่องอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการเรียนคณิตศาสตร์นักเรียนจะต้องรู้ต้องมีพื้นฐานสูตรการคูณมีอะไรให้เรียบร้อยรู้จักตัวเลขหน้าตาแบบนี้อ่านออกเสียงว่าอย่างไรแทนอะไรคือใคร เพราะมันพูดเป็นภาษาสัญลักษณ์หมดเลย มันออกมาเป็นภาษาสัญลักษณ์หมดเลยจะเปรียบเทียบจะอะไรมันก็ใช้สัญลักษณ์ เพราะฉะนั้นพื้นฐานนักเรียนต้องมีถ้านักเรียนเรียนม หนึ่ง ไม่อยากจะเรียนม หนึ่งกระโดดจะไปเรียนม สี่ เลยถามว่าเรียนคณิตศาสตร์รู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องแน่นอนเพราะเธอต้องใช้พื้นฐาน มาเรียนในม หนึ่งเนี่ยก็ต้องใช้พื้นฐานตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หก มาเรื่อยๆรู้จักตัวเลขมาเรื่อยๆพอครูเขียนสัญลักษณ์ปุ๊บนักเรียนบอกได้เลยว่าคือใครยังไง ออกเสียงได้ นั่นคือเรื่องสำคัญของมัน ครูมาต่อนะคะวันนี้เราจะกล่าวในเรื่องของจำนวนเต็ม ในกลุ่มจำนวนเต็มก็จะมีเต็มบวกเต็มลบและก็ศูนย์หรือเต็มศูนย์ ในเต็มบวกนั้นหมายถึงกลุ่มเก่าที่นักเรียนเคยรู้จักคือจำนวนนับ จำนวนนับจะเป็นจำนวนอย่างไรก็เริ่มที่หนึ่งแล้วก็เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งในกลุ่มของจำนวนเต็มก็แล้วแต่ไม่มีตัวเริ่มแต่ที่แน่ๆมีตัวกึ่งกลางคือศูนย์ ถ้าเพิ่ม เพิ่มจากศูนย์ไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ก็จะเข้าอยู่ในกลุ่มของ เต็มบวก แต่ถ้าลดลงมาทีละหนึ่งทำให้น้อยลงมาทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ถ้าน้อยลงมามันก็จะเป็น จำนวนลบ เพราะฉะนั้นก็จะคล้ายนับลดนับน้อยลงนับลด ไม่ใช่นับเพิ่ม ลักษณะจะเป็นอย่างนั้น นะคะ เพราะนั้นครูบอกที่ใกล้ตัวก็คือมีเงินแล้วมันเริ่มไม่มีก็เป็นศูนย์แล้วก็เริ่มเป็นหนี้นับลดลงไป นะ เท่ากับตัวเองจนลงจนลงจนลงนั่นเอง ถ้าไม่มีการบริหารจัดการถ้าเป็นเรื่องของเงินนี่นักเรียนไม่ยอมจนลงแน่นอนต้องดูแลว่าจะทำยังไงให้มันรวยขึ้นรวยขึ้น ถูกไหมคะ อ่ามาดูวันนี้ครูมาต่อเรื่องของการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังวันนี้นะคะ เปรียบเทียบจำนวนเต็ม จำนวนเต็มที่เอามาเปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็นบวกเป็นจำนวนเต็มบวกเต็มลบหรือเต็มศูนย์ นะเปรียบเทียบได้ คราวที่แล้วเปรียบเทียบเคยกล่าวไปแล้วถ้าเป็นเต็มบวกเปรียบเทียบกับเต็มบวกนักเรียนก็ต้องพิจารณาเหมือนจำนวนนับที่เคยรู้จัก ถ้าเป็นเต็มลบก็พิจารณาบนเส้นจำนวนช่วย นะคะ ได้ทำแบบฝึกหัดการเปรียบเทียบไปบ้างแล้วสามารถบอกได้ว่าปริมาณใดมากปริมาณใดน้อย วันนี้เปรียบเทียบได้เอามาดูกลุ่ม เปรียบเทียบจำนวนเต็มได้นั่นเอง นะคะ แต่ครูเขียนรายละเอียดลงไปเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์นะ